สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ เอ้ยไม่ใช่รถ เป็น mod พ่วงนะครับ mod พ่วงเนาะก็แต่ว่าแถมรถให้คันหนึ่งนะฮะ รถคันนี้มันแต่งได้ไม่เยอะนะครับ ก็เลย เป็นรถ mod พ่วงแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นพ่วงแบบนี้เลยนะครับ พ่วงรถไฟนะฮะพ่วงรถไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นพ่วงประเภทนี้เยอะมากนะครับ ก็ในวิธีสอนเนี่ยผมได้ test กับ EA นะครับ แต่ว่า EA มันเล่นไม่ได้นะครับ นี่มีพ่วงแบบนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะฮะ นี่เก่าๆอย่างนี้นะฮะ มีเยอะเลยนะครับ เนาะแล้วก็ มันใส่เป็น traffic ให้ด้วยนะ เป็นรถ traffic เนี่ยพวกแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ก็ใช่นะเนี่ยแบบนี้ก็ใช่นะครับ เนาะอันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ <laughs> นะครับเป็นพ่วงแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆเลยนะฮะก็ ออกแนวแบบแปลกๆเนาะเป็นแบบ คล้ายๆมี เป็นพ่วงรถไฟอ่ะคล้ายๆรถไฟอ่ะเป็นประเภทรถไฟเยอะมากนะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าพ่วงรถไฟแล้วกันนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า EAA เวอร์ชันไหนนะที่เล่นได้นะครับ อาจจะเป็นก่อนหน้านี้ที่ใช้กับ 1.39 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน EAA เวอร์ชัน6.1 ผม test และในคลิปนี้มันไม่ได้นะครับ ก็ เสียใจด้วยนะฮะ <laughs> โอเคเนาะวิธีลงก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมพร้อมกับสอนลงรถคันนี้นะครับ DAF นะฮะ DAF นะฮะอ่านว่า DAF 750 นะครับคันนี้เครื่อง 750 แรงนะครับ โอเคเนาะไปดูเลยนะครับ วันนี้พูดน้อยนิดหนึ่งนะฮะพอดีเมื่อคืนนอนน้อยนะครับโอเค ไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวิธีดาวน์โหลดนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปเลยนะฮะ ก็ลิงก์แรกจะเป็น ลิงก์พ่วงนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับผม อีกลิงก์หนึ่งนะครับ ผมแถมรถให้ด้วยนะครับ เป็น DAF นะฮะ DAF ว่ะ <laughs> โอเคเป็นอันนี้เป็น WinR นะครับ อีกอันนึงเป็น 7 Ship นะครับ ทีนี้รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเนาะ ทีนี้นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จก็ show in folder ครับผม อันนี้ไม่ต้องตกใจที่มันมีวงเล็บหนึ่งก็คือผมโหลดซ้ำกันนะครับ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ไป ทีนี้นะครับก็เราลงตัวพ่วงก่อนนะครับ เปิดไปตรง Document ครับผม แล้วก็ไปตรง Euro Truck ครับ ไปตรง mod ครับผม ทีนี้นะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปตรงไฟล์พ่วงนะครับ ก็อันนี้ใช้ได้ทั้ง EAA แล้วก็ RusMap นะฮะ ผมจะใช้เป็น Map EAA แล้วกันวันนี้ โอเคนะฮะ ก็มีไฟล์ base กับEnglish นะฮะ ใส่เข้าไป ลากเข้าไปตรงโฟลเดอร์ mod นะฮะ โอเค ของผมมันมีอยู่แล้ว ผมกด repatch ไปนะฮะ ทีนี้ไฟล์รถครับผมเป็น WinR เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ .scs ที่อยู่ข้างในนะครับ ลากใส่ครับผม เหมือนกันเดะเลย โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าเกมได้เลยนะครับ เห็นเนาะ ทีนี้ก็ไปตรง Mod Manager นะฮะ มาแล้วนะครับ ของคุณผู้ชมจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะยังไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ จะเป็น ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเป็นสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็ใส่รถเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ เนาะ โอเค ทีนี้ก็เข้าเกมครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับก็การเข้าเกมครั้งแรกเวลาใส่ mod พ่วงเข้าไปเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลานานนิดนึงนะ ก็ใช้เวลานานมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปแต่งรถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ดูว่า job เป็น พ่วงเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่ job นะครับพ่วงเป็นยังไงนะครับ ต้องรับตรงไหนต้องทำยังไงนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมไปแต่งรถก่อนสักครู่นะครับขอเวลาสักครู่ อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ ผมได้แต่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่มอดล้ออะไรเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ ก็สวยเลยรถคันนี้นะครับ ก็ วิธีลงก็บอกไปแล้วนะฮะโอเค ทีนี้เราไปดูเรื่องของ job นะครับ job market นะฮะ ดูว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ ที่ เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ว่าพ่วงแบบนั้นนะมันมีไหม นะครับ นี้ผมลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ว่ามัน ขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนจะ หาไม่ค่อยเจอนะ โอเค ถ้าหาไม่เจออย่างนี้ เดี๋ยวลองค้นตรงนี้นะครับ กด วิชลินเบลนะฮะ แล้วก็กดไปตรง Trailer Browse นะครับ Trailer Browse หรือ Trailer List Trailer Browse มั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่Trailer List ฮะ Trailer List เข้าผิดนะครับ เข้า Trailer List ตรงนี้ แล้วมันน่าจะมีอยู่แหละนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ มันชื่อว่า TN เนาะ TN มันก็จะประมาณนี้นะ หมดหรือยังครับเนี่ย ยังไม่หมดครับ มาดูอ่ะ มันมีเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ TN Mega เนี่ย โอ้โห เยอะมาก หัวรถไฟครับ เยอะเยอะเยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้ เป็นพ่วงรถไฟของแท้เลย มีแต่รถไฟ <laughs> รถไฟอีกแล้ว โหอะไรเยอะแยะ อันนี้ผมไม่ทราบน้ำหนักนะครับว่าแต่ละตัวแต่ละอันแล้วมันน้ำหนักมันกี่ตันกี่ตันเนาะ โอเคอันเมื่อกี้ก็ดูยังไม่หมดเลยครับอันนี้ก็เป็นหัวลากหัวรถไฟนะฮะ มีอีกไหม PN มีรถไฟอีกนะครับ โอ้มีเยอะเลยนะ ให้ดูทุกตัวคงไม่หมดนะคุณผู้ชมผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เนาะ โอ้รถเคน มีรถเคนให้ด้วย hopper หัวลาก แทง ไฟ โอ้มีอย่างนี้ด้วย เครน โอ้เยอะอยู่นะครับ มีเยอะมากนะเยอะมาก ยังไม่หมดมี PN มีอีก อันนี้ใส่ไม่ได้ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคประมาณนี้ อ่ะทีนี้นะครับ เราจะ รับจ็อบได้ยังไงนะครับก็ ไปตรง job market ตรงนี้ก็ไม่มีนะ อ่ะทีนี้ลองทำตามผมครับ ให้คุณผู้ชมขับไปที่อู่นะฮะขับไปที่อู่หรือขับไปที่โรงแรมนะฮะ hotel หรือไม่ก็อู่ นะครับแล้วก็ นอนครับผม ทำยังไงก็ได้ครับให้มันง่วงแล้วก็นอนนะครับสัก2รอบนะ โอเคขึ้นละ โอเคตรงนี้มันขึ้นให้นอนละให้คุณผู้ชมขับไปนะครับก็ หาที่ที่โล่งๆอย่างนี้นะครับหาปั๊มอะไรก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ ไม่มี ตัวข้ามเวลานะฮะโอเค นอนอย่างนี้สัก2รอบนะครับ2รอบ อีกรอบก็ได้เพื่อความชัวร์ครับ3รอบนะฮะ ทีนี้ครับผมก็ ลองกดตัว M แล้วก็กดโฟกลิฟต์ดูนะฮะ เหตุผลที่ต้องนอนก็คือให้พวกให้ job เนี่ยมัน reset ก่อนนะครับ แล้วมันจะได้โผล่มันจะได้โชว์ขึ้นมานะฮะ เป็นอย่างนี้มัน เฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยขึ้นเลย ทำยังไงดีครับมันไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะมีวิธีอยู่แหละ เนี่ย แต่ตรงนี้มันขึ้น TNT Logistics แล้วแต่มันขึ้นเป็นตรงนี้ ผมงงมากเลยคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนครับ เหมือน ตัวนี้ไม่ขึ้นหรือเปล่านะครับ สักครู่นะ เอาละคุณผู้ชมนะครับ ผมก็รู้ว่า ผมไปหาหลาย ๆ วิธีแล้ว ผมก็รู้ว่า EA มันเล่นไม่ได้ครับ ก็เสียเวลาอยู่นานเลย นะครับ อันนี้ผมมาใช้โปรไฟล์เดิมนะครับ เป็น map เดิมเลยนะครับ map เดิมๆเลยนะครับ พอใส่ mod เข้ามาปุ๊บเนี่ย นะครับ พอกด Job Market ปุ๊บ มันเจอเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่เจอเลยนะเนี่ย อันนี้แหละใช่เลยเนี่ย รถไฟเนี่ยนะครับ ใช่เลย 30 ตัน 50 ตันนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ใช่เลยนะ แสดงว่า EAA เวอร์ชันนั้นนะครับ เวอร์ชันที่ผมเล่นน่ะ มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้เนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะอยากได้พ่วงตามใจหน่อยก็ ใช้วิธีนอนครับ เหมือนเดิมครับผม วิธีนอนนี่ดีที่สุด ไปโรงแรมแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมอยากได้พ่วงแบบตามใจตามใจหน่อยนะครับ พ่วงแบบสวยๆ อยากได้แบบหัวรถไฟอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็กดนอนไปครับ นะกด M ดูแล้วก็กดโฟกลิฟต์ดูอีกที ติ๊กเมืองที่เราอยู่ครับ ไม่ขึ้นนะครับ บางครั้งแต่เมื่อกี้ขึ้นนะ ลองนอนดูอีกครับ พอเรานอนปุ๊บนี่จ็อบมันจะเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชม เมืองนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ มันใช้ได้แต่แมปเดิมนะ ผมน่าเสียดายมากเลยนะครับ น่าจะเอาไปวิ่งเล่น EA นะครับ แรกผมคิดว่าจะเอาไปวิ่งเล่น EA เนาะ ดันไม่มีสิงั้นนะครับ ไม่มี ทีนี้ใช้อีกวิธีหนึ่งครับ T set time ครับผม TIME 0 ทีนี้นอนได้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะ เมืองที่เรา อยู่เนี่ยจนกว่าเราจะได้จ็อบที่พอใจนะครับ หรือไม่ก็ ไปเมืองใกล้ๆก็ได้นะครับถ้าเมืองมันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามีจ็อบไหนที่ถูกใจก็ นะครับเลือกไปเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น DLC ไม่มีรถไฟให้ผมเลือกเลยเหรอ อยากได้รถไฟอ่ะ นอนอีกทีนึง เอาละครับแล้วก็ได้นอนหลายๆรอบแล้วนะครับแล้วก็ ไอ้คำสั่ง command ตรงนี้เนี่ย command ที่พิมพ์ให้มันเป็น ตอนกลางคืนเนี่ยมันอยู่กับ วิธีบินนะวิธีบินนะผมเคยสอนแล้วนะครับ command ก็ พิมพ์เป็น g time set นะครับ set 0แล้วก็นอนไปหลายๆรอบครับโอเคเนาะ ประมาณนี้ อ่ะเราได้เจอแล้วพ่วงที่ถูกใจเราละนะครับก็ เมื่อกี้ผมจะเอาอันนี้นะรถไฟนะฮะ โอเครถไฟอัน นี้นะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับแล้วก็ ขับไปรับ แต่ในนี้ผมจะไม่ขับนะฮะ ผมจะบินไปนะฮะ โอเค เรียบร้อยถึง ทีนี้เราก็จะ ได้จ็อบของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่บินมาดูเลย นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเป็นพ่วงรถไฟนะครับ ก็รับและส่งได้เลยปกตินะครับแต่ว่าเสียใจที่ EAA เล่นไม่ได้นะครับเสียใจมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ถ้าเป็น EAA ของเวอร์ชัน 1.39 น่าจะเล่นได้นะ ครับเพราะว่า 1.40 บางทีมันมีอัปเดตขึ้นมานิดหน่อยมันก็ไม่ได้แล้วติดบั๊กแล้วนะฮะ โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็พูดน้อยนิดนึงพอดี เพิ่ง นะฮะ ก็ออกจากโรงพยาบาลมาก็พูดน้อยนิดนึงนะครับ นอนน้อยแหละนะฮะพักผ่อนน้อยด้วยก็ นะครับก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอให้สนุกกับมอดนะครับ อ่ะโอเคเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ